ก็มันหิวแสงไฟพอดีผับปิดอะเด ไม่มีที่ไปใครจัดปาร์ตี้โทรชวนให้ไว ที่ไหนว่ามา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ Welcome back to We Learn Thai Chiang Mai Channel ค่ะ พบกับครูนิ่มค่ะ
ครูแก้มค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะพวกเรามีบทเรียนนะคะคำศัพท์ที่น่าสนใจมาฝากทุกคนค่ะ
ครูแก้มคิดว่าทุกคนเคยได้ยินคำว่าหิวกันมาแล้วอย่างแน่นอนนะคะ
อือฮึ
อาจจะเป็นหิวข้าวนะคะหิวขนมใช่ไหมหิวอะไร
อือฮึ อะไรก็ได
เอ้ อนะคะหิวอะไรก็ได้นะคะที่ทุกคนรู้สึกว่าอยากกิน
ที่อยากกิน อือฮึ
แล้ววันนี้เรามีหนึ่งคำนะคะที่ใช้คำว่าหิวมาบอกกับทุกคนนะคะจะเป็นอะไรไปดูกันเลยค่ะ
อือฮึ ไปกันเลยค่ะ จากที่ทุกคนได้ยินมานะคะหิวก็คือ hungry นั่นเองเนาะอือฮึอ่ะตัวอย่างเช่นฉันไม่ได้กินอะไรเลยตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะตอนนี้หิวจะตายแล้วนะ
อือฮึ โอ้
ใช่
หิวด้วยนะคะ
หิวด้วยตอนนี้ก็หิว
ครูแก้มหิวจะตายแล้วนะคะตอนนี้อะฮะ
จะตาย ใช่ค่ะ
อือ
อ่ะอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะลูกชายบอกเห็นขนมที่บิ๊กซีนะคะ
โอ้
ทำให้เขาหิวมากเลยนะคะก็เลยขอให้คุณแม่ซื้อให้ค่ะ
อื ม โอเคนะคะ ต่อไปเรามีอีกหนึ่งคำนะคะก็คือคำว่าหิวแสงนะคะหิวแสงคืออะไรนะคะเราสามารถใช้คำว่าหิวแสงได้กับหลายสถานการณ์นะคะซึ่งแตกต่างกันไปเนาะ
โอ้ อือฮึ อือฮึ ใช่ค่ะ
มีสถานการณ์อะไรบ้างเราไปดูกันเลยค่ะ
มันหิวแสงไฟเวที ไม่รู้ตอนเนี้ยเขาเต้นท่าไหน เปิดเพลงเอาก็ไม่ถึงใจ อะไรกันครับ ก็มันหิวแสงไฟพอดีผับปิดอะเด ไม่มีที่ไปใครจัดปาร์ตี้โทรชวนให้ไว ที่ไหนว่ามา
วิดีโอเมื่อกี้นี้นะคะหิวแสงเนี่ยก็มีความหมายคือ
อือฮึ
อยากไปปาร์ตี้นั่นเองค่ะ
ใช
อือ่หือใช่ค่ะยกตัวอย่างเช่นนะคะในเนื้อเพลงเขาบอกว่ามันหิวแสงไฟเวทีแสงไฟคืออะไรคะครูแก้ม
แสงไฟก็คือ light เอ
ใช่แล้วค่ะ The เวทีก็คือ
อนะคะ
stage นั่นเองนะคะก็คืออยากไปปาร์ตี้ที่มีแสงไฟแล้วก็เวทีนะคะ
อะฮะ ใช่น่าอยากไปเต้นแล้วใช่ไหมคะเออ
อือฮึ ใช่แล้วค่ะ โอเค
<chuckles>
ค่ะ
ต่อไปนะคะเรามาดูตัวอย่างเพิ่มเติมกันนะคะอย่างเช่นวันนี้วันศุกร์แล้วหิวแสงจังอยากไปปาร์ตี้แล้วครูนิ่ม <chuckles>
อืม อือฮึ อืม โอ้ใช่แล้วค่ะวันนี้ไปไหนก็ดีนะคะ
เออนะคะ
โอเค อีกหนึ่งตัวอย่างนะคะคือรู้นะว่าทำงานเครียดมาก
ใช่
แต่ว่าหิวแสงบ่อยไปก็ไม่ดีนะ
อือฮึใช่ค่ะนะคะเพราะว่าจะไม่มีเงินแล้วนะคะจะไม่มีเงินเก็บนะคะเออนะคะ
ใช่ ใช่แล้วค่ะ ใช่ค่ะเราต้องเก็บเงินบ้างนะ
ใช่ นะคะ
โอเค
เรามาดูนะคะอีกสถานการณ์หนึ่งที่ใช้คำว่าหิวแสง หิวแสงในที่นี้นะคะเป็นคำที่กำลังนิยมอยู่มาจากการที่เราถ่ายรูปแล้วมีแสงแฟลชหมายถึงคนที่ต้องการสปอตไลท์แสงจับจ้องมาเป็นพิเศษกระหายในความดังความอยากมีชื่อเสียงสร้างกระแสอะไรประมาณนี้นะคะ เหมือนที่ผ่านมานะคะใน Twitter นะคะมีเทรนด์แฮชแท็กนะคะเกี่ยวกับคำว่าหิวแสงนะคะเราก็จะเอา รูปที่หลายๆคนนะคะคอมเมนต์หรือว่าโพสต์ใน Twitter มาให้กับทุกคนได้ดูกัน โทษที หิวแสง หิวแสงแหละ ดูออก ใครหิวแสงเชิญซื้อเทียนหิวแสง หิวน้อย3ยูโรหิวมาก500ยูโร มันคือพื้นที่ส่วนตัวเขาปะอีสื่อทำอะไรขนาดนั้นน่ะหิวแสงหรอ อะไรกันมาหาว่าคนอ้วนเป็นภัยสังคมพวกมึงอะแหละภัยสังคม ขอยอดรีหน่อยเราหิวแสงครับ จากที่คุณนุกนะคะได้ยกตัวอย่างนะคะรูปภาพที่คนไปโพสต์ใน Twitter แล้วนะคะเราจะเอามาพูดให้ทุกคนฟังนะคะโอเคอันแรกนะคะเขาบอกว่าใครหิวแสงเชิญซื้อเทียนหิวแสงจากโพสต์นี้นะคะจะเห็นว่าเขาชวนคนที่หิวแสงมาซื้อเทียนเพราะว่าอะไรคะคุณนิม
เพราะว่าเทียนมีแสงสว่างนั่นเองค่ะ จะได้เพิ่มแสงสว่างให้กับตัวเอง
โอเคค่ะอีกสถานการณ์นะคะอะไรเหรอคะคุณนิม
อีกสถานการณ์หนึ่งนะคะขอยอดรีหน่อยเราหิวแสงครับยอดรีในที่นี้คือยอดรีทวิตค่ะเพราะถ้าในทวิตนะคะมีคนรีเยอะก็จะได้เป็นคนดังในโซเชียลนั่นเองค่ะ
วันนี้นะคะครูนุกมีสถานการณ์ให้ทุกคนนะคะได้อ่านแล้วก็วิเคราะห์นะคะว่าสถานการณ์นั้นเป็นหิวแสงแบบไหนไปดูกันเลยค่ะ เนื่องจากสถานการณ์โควิดทำให้ร้านอาหาร ร้านค้าต่างๆ และสถานบันเทิงปิดบริการ ทำให้หลายคนเหงาและเบื่อ ถึงแม้บางครั้งพวกเขาปาร์ตี้ในห้องหรือที่บ้าน แต่ความรู้สึกมันไม่เหมือนกับไปเที่ยวข้างนอกบ้าน คำถาม จากสถานการณ์นี้ คุณคิดว่าพวกเขารู้สึกหิวแสงแบบไหน 1. หิวแสงแบบอยากดัง 2. หิวแสงแบบอยากไปปาร์ตี้
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
โอเค และคำตอบนะคะ ก็คือ หิวแสงแบบอยากไปปาร์ตี้ โอเคค่ะ เขาชอบไปวิจารณ์ในทางลบกับคนที่มีชื่อเสียงในโซเชียลมีเดีย เพื่ออยากให้ตัวเองเป็นกระแสและเป็นที่รู้จักของคนหมู่มาก คำถาม จากสถานการณ์นี้ คุณคิดว่าพวกเขารู้สึกหิวแสงแบบไหน 1. หิวแสงแบบอยากดัง 2. หิวแสงแบบอยากไปปาร์ตี้
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
โอเค คำตอบสำหรับสถานการณ์นี้ก็คือ หิวแสงแบบอยากดัง หลังจากที่เราได้ทำความเข้าใจกับคำว่าหิวแสงไปแล้วนะคะ
อืม
คุณนุกกับคุณนิมก็อยากให้ทุกคนช่วยเรานิดหน่อยนะคะ
ใช่ค่ะ ช่วยกันคอมเมนต์ข้างล่างนะคะ ว่าเคยมีประสบการณ์หิวแสงแบบไหนยังไงค่ะ
โอเค แล้วพวกเราจะรออ่านคอมเมนต์ทุกคนนะคะ ถ้าทุกคนชอบวิดีโอของพวกเรานะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อรับการแจ้งเตือนจากวิดีโอของพวกเราด้วยนะคะ
ค่ะ ถ้าใครอยากได้บทเรียนนะคะ จากวิดีโอของพวกเราเข้าไปที่เว็บไซต์ Buy Me a Coffee ค่ะ และสามารถบริจาคและหรือซื้อบทเรียนจากพวกเราได้ค่ะ
โอเค แล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย